สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับช่องสาวสก๋อยกับป้าตาลเนาะ มื้อนี้สาวสก๋อยเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวสก๋อยสิกลับบ้านแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง กลับด่วนพ่อแม่พี่น้อง ที่จริงสาวสก๋อยหั้นบ่ได้อยากกลับไวปานนี้ดอกเนาะ แต่ว่าพี่สาวลาวสิกลับก็เลยกลับพร้อมลาว อีกอย่างหนึ่งสาวสก๋อยก็งานบ่หลายแหน่เนาะช่วงนี้ บ่ชัดแหน่เด้อ ใส่ดีเทนเนอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่างานบ่ค่อยหลายเนาะ มันก็บ่ได้เร่งได้ด่วน แล้วก็มีคนเฮ็ดแหน่ แล้วก็มีคนงานนำกันสามสี่คน สาวสก๋อยก็เลยได้กลับเนาะ เพราะว่างานบ่หลายแหน่ช่วงนี้ เตรียมของพ่อแม่พี่น้อง สาวสก๋อยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ บ่ได้ถ่ายคลิป จักเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถ่ายมันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยหนึ่ง <laughs> เตรียมแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวใส่มันเบิดก่อน สาวสก๋อยว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิป จักเป็นแนวใด เพราะเฮาบ่ได้ถ่ายโดนแล้วกะเป็นแปลกๆ เป็นแบบเขินๆ อายๆ เนี่ย <laughs> เขินกล้อง อุ้ย ว่าสิเอาเมือบ่หลาย คือสิเต็มแล้วบาดนี้ มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่เนาะมื้อนี้ วันที่ 5 เด้ ฮอดบ้านวันที่ 6 กลับไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปกตินะสงกรานต์เขาเจ้าจะหยุดงานกัน หรือว่าโรงงานเฮาหยุดกะบ่เกินวันที่ 8 ที่ 9 คันมีงานกะบ่เกิน 11 พ่อแม่พี่น้อง บ่เกิน 11 ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่มีงานก็เลยแบบได้หยุดก่อน แต่มีได้เฮ็ดอยู่เนาะ แต่ว่ามีบ่หลาย ก็เลยให้เขาเจ้าเฮ็ด สาวสก๋อยก็สิเดินทางกลับบ้านพ่อแม่พี่น้อง หาถ่ายคลิปอยู่บ้านพู้น ลืมกันนะบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวสก๋อยบ่ได้ลงคลิป บ่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องว่าสาวสก๋อยไปกับไผแหน่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน อันนี้ยาลม อันนี้ก็ผ้าขนหนู เอาเมือเป็นของฝาก <laughs> เอามาแจก ว่าสิซื้อขนม ว่าสิ ก็เลยบ่มีเวลา เพราะว่าสาวสก๋อยอะไปเฮ็ดงานอยู่สายสี่ มันก็บ่หลายหรอก เพราะว่างานพี่ลาวเนาะ ไปนำพี่นำเจ้ ก็เลยได้มาค่ำ นัดกับพี่สาวไว้ว่า 3 ทุ่ม ตอนนี้ก็ สิ3 ทุ่มแล้ว 2 ทุ่ม 40ละ สาวสก๋อยบ่ค่อยได้ใช้ใช้แต่กลางคืน พอมาใส่อันนี้แล้วเว้านำมันแปลกๆใช้แต่ตอนนอนเนาะ เพราะว่าสาวสก๋อยย้านลืมก็เลยใส่ไว้ตอนอาบน้ำ เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้ว สาวสก๋อยหันกลับบ้านบ่อยพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้จักสิว่าเกิน5รอบแล้วเนาะปีนี้เนาะ แต่สาวสก๋อยจื่อบ่แน่เนาะว่าจักรอบแต่ว่า อาจจะถึง5รอบบ่เนาะสาวสก๋อยกลับ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ก็ ปีใหม่ กลับอุ๊ยกลับหลายรอบเนาะจื่อบ่ได้แต่ที่แน่ๆอะฮะคือสาวสก๋อยบ่ได้กลับสงกรานต์เนาะเทศกาลสาวสก๋อยบ่ได้กลับบ้านบ่ได้เล่นสงกรานต์อยู่บ้าน ล้นแหละพ่อพี่น้องหลายปีได้ละ นี่แหละปีนี้จะได้กลับสงกรานต์ได้กลับมาเล่นสงกรานต์อยู่บ้านส่วนมากอยู่แต่กรุงเทพ สงกรานต์แต่ว่าปีใหม่หั้นได้กลับอยู่เนาะปีใหม่เข้าลาวเนาะได้อยู่บ้านอยู่แต่สงกรานต์บ่ได้เล่น บ่ได้อยู่บ้านโดนนะ ไปพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านพร้อมสาวสก๋อยเด้อ ผู้ใดไปเที่ยวไสก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อสงกรานต์นี้เนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดไปเที่ยวไสเด่นใดคือว่าแหละ มันก็ งานบ่ค่อยดีเงินก็บ่ค่อยมี <laughs> จักสิไปเล่นไสเนาะสาวสก๋อยก็มีแต่กลับบ้าน พอได้แต่ค่ารถ ไป เดินทางกลับบ้านบัดนี้ ไปเด้อกลับบ้านนำกันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสิไปเที่ยวบ้านสาวสก๋อย ไปเที่ยวบ้านต่างหลางนำกันเนาะ ของฝาก ไปกลับเลยเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
โอ้กลับก่อน
กลับก่อนกลับก่อนได้ไปเวฮะ
เออ จะกลับวันที่เท่าไหร่
11
อ๋อน้องคุณจะกลับวันที่11โอเคเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านเด้อ
แล้วครับ เออเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านว้าว
เฮากลับก่อนเฮากลับ
จะฝ่าวมากเลย
ปาดผักบัวไงเพิ่นอยู่เนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
บายบายเจอกันมันนะเจอกันหลังสงกรานต์ครับ
เออ กลับแล้ว
เอาแล้วไว้นั่นแหละ
โอ้คือเต็มรถอ่ะวัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โค้กเนาะไปแลกโค้กมา สวัสดีค่ะ
เอ อจะกลับบ้านอีกแล้วเดินทางบ่อย
<laughs> เดินทางอีกแล้วเด้อเจ้านี่
เอาไว้ข้างหน้าได้ไหมเอาอันนี้ขึ้นเอาอันนี้ลงข้างหน้า
กลับบ้านได้รอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่แตกหรอกเพราะว่า
ง่ายนะ
ที่จริงก็อยากกลับ
เออมันจะได้ง่ายๆเรา
<laughs> ที่จริงก็อยากกลับ ใกล้ๆสงกรานต์แหละแต่ว่าพี่สาวเราก็มีธุระนี่เนาะเราก็เลยได้กลับไว้
ไม่หรอกนะที่มันบ่ได้เอาออกมา
มันกระเทินนะพ่อแม่พี่น้องคันเฮาสิอันนี้มันก็กระเทินเนาะบ่สู้แบบว่ามีธุระแหน่ก็ใกล้เทศกาลแหน่ก็เลยกลับ
เป๋าใครเนี่ยใหญ่วะ
ลุงมือหนึ่งนะจะกินนี้ก่อน
เลย
โอเค
อันนี้เฮาเอาไว้ข้างในบ่
เออ
เออไปข้างใน
อันนี้ไปแจกว่ะ
เอาไป ขึ้นบ้านใหม่เขาด้วยไง
จ้ะ
โอ้ยขึ้นบ้านใหม่
แต่เขาบอกขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่พอดีเลยไง
เออจะไปขึ้นบ้านใหม่
อันนี้เอาไปไว้บ้านนู่นหมดเลย
เอาไปขึ้นบ้านใหม่
เอาไว้ไปใช้ไง
เอาไว้ไปใช้เอาลืมมันนี่อยู่
เออนี่อย่างอีกทางหนึง
อันนี้ อันนี้ ฝากเบาสุก
อ๋อผากเบาสุก
ได้อะไรเนี่ย
นะ ไม่รู้เขาฝากเบาสุก รู้กัน
ฮะเมียไม่รู้เลยอะไร ถ้ารู้รู้
ปล่อยรู้อ่ะ
<laughs> ไม่รู้อันนี้เอามาจากไหนอะคะ
เจ๊หอน
อ๋อ
อ๋อ
ถึงบางอ้อเลยทีนี้
ของอันนั้นเนาะของผักเบาสุก
ของพี่ออน
ของพี่ออนเนาะ
เออ ฝากไว้ให้ผู้บ่าวเพิ่น
มี มีอะไรใส่เปล่า
<laughs> พี่ออนแล้วก็เคยกลับบ้านบ่อยอยู่เนาะ
แค่นี้ใช่ไหม
นี่แหละหมดแล้ว
เมื่อได้เนาะบัดนี้บ่มีอิหยัง
อืม
พี่เก็บของอันนั้นหมดแล้วบ่ของในรถยังมีอยู่บ่ เดี๋ยวเรา
เองจะเอาลำโพงไปเหรอ
ไปเบิ่ง ว่าสิเอากลับอยู่แบบบ่มีหม้องใส่ก็บ่เอา
ไว้บ้านหลังอะไรดอก
น้ำพองอีกไงบ่
เดี๋ยววันที่11 คุณก็ว่ารถพี่ไปอีก
ประมาณลูกคำนี้
โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อไปทางไหน
ลูกได้
เดี๋ยววันที่11ก็คุณเหมารถเจไปอีก
เออ
เดี๋ยวสาวเขาก็ไปเบิ่งของอีกก่อน
บ้านใหม่ก็ขึ้นบ้านใหม่
เออไปขึ้นบ้านใหม่ไง
ทำงานเก็บตังค์
บ่
เออ
โอ้ยมา
คือเหรอคือเนาะ
มา
แม่นไปเฮ็ดพาสปอร์ตเดี๋ยวสิพาไปเที่ยว
เราเดี๋ยวไปรับไปหลอกทางของคุณเนาะโอ
เออไปทางนั้นแหละไปอ้ยู่แถวแถวนั่นล่ะ
เจ๊
จักปีล่ะก็ว่า
ไปอยู่แถวแถวนั่นล่ะ
อีจักปีล่ะก็ว่า บ่แม่นสร้างบ้านกันที่แล้วยัง
เดี๋ยวสิพาไปปล่อย
โดนก่อสร้าง
เดี๋ยวพาไปปล่อยปลาบ่
สร้างกันที่แล้วหรอบ่
ไปเอาเดินทางกลับเขายังสิไปแบะอีกอยู่หม่องนึงเนาะไปแบะตลาดไทย
แบบนั้นแบบเดียว
แล้วมาเอาเงิน
แบะแป๊บเดียวเนาะ
ให้กัน
เดี๋ยว
เอาไอ้
แม่นายบ้าน
อีอ้วนเข้าบ้านไป
เอออะไร
กูจะเปิดช่องดูว่า
ลองมากันนะวะ
เอาลองเบิ่งเด้อพากันแวะเซเว่นเนาะ
กด
มันแบะกดตังค์
ไหนเปิดแอปก่อน
ก็
โอ้ยสัญญาณมาบ่ฮอดเพราะว่ามัน
บ่เคยกดบัตรไอ้นั่นวะ
อันนี้มันไม่มีเน็ตเหรอ
เออนี่ไงมันมีอยู่แต่มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละอยู่ในรถนี่ไงสัญญาณ
กสิกรนี่เข้ากสิกร
ช่วยกันลุ้นน่าดูเลยเออ
เออครั้งแรกว่านี่สิกดเงินในมือถือนี่เออ
เออ ครั้งแรกนี่เฮ็ดจังไดวะ
กสิกร
เพราะว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดบัตรนะ
มันบ่มีบัตรแหมบ่มีบัตรกด
เออบ่ได้เฮ็ดบัตรเออ เออ
รูดลง
ไหนนะแอปไหน
ลองเบิ่งหาครั้งแรก
มันจะได้ไหมเนี่ยสัญญาณเน็ตมันไม่ดี
พ่วงกันนะ
ใช่มันพ่วงกับ เครื่องนั้น
พี่เราแวะกดเงินเนาะ
ได้อยู่
แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าเราจะกดของเราที่เนี้ยเราก็ไม่กดเงินเนี่ยแล้วเราก็ใส่จำนวน
จะเอาอะไรจะเอาอะไรดูในนั่นก่อน
ย้อนนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้อย่างสมมติเราจะกดเกินยอดที่มันมีไง
แยกหน่อยดิ
แต่อย่างเราจะกด4,000เราก็ใส่4,000อย่างเงี้ย
เอาสามก่อนเหรอ
พันปั๊บ
ก็ 3,000ก็กดนี้ได้เลยเออ
นี่ไงเหรอ เอาไปต่อ
ยืนยัน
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 เหรอ
ปั๊บแล้วกดนี้นี่กดตัวนี้
เอา อันนี้เหรอ
นั่นแหละปั๊บแล้วกดนี่นี่ตัวนี้สแกนเนี่ยกดสแกน
ใช่ รอแป๊บนึงสแกน
สแกนเนี่ยนี่
นี่ตัวเล็กๆเนี่ย
ในโทรศัพท์เราน่ะ
โอ้มันนอกมันนอกมันนอกเดี๋ยวเอา
นี่ เอา
ขนาดใช้แอป
เป็น
เอาครั้งแรกกันแน่นี่เด้อไผสิเป็นเด้อเลย
ขนาดใช้แอป กดเลย
เนี่ยจี้ไปหนึ่งจี้สแกนนั่น
สแกน
โอ้
ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น โอ้ไวอยู่นี่กดนี่ยืนยันตัวนี้อีก
เอาเหรอ
ยืนยันแล้วก็ตกลง
ยืนยัน พอ
ลงตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
แล้วตังค์ออกแล้วทีนี้
เออ
รอรับตังค์
รับตังค์ได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวข่อยรอรับให้ <laughs> นี่
ไป
ว่าแบบนี้เอง
เออ
ให้มีเงินในบัญชีเหรอ
ง่าย
ใช่ว่ะ
ก็ง่ายเนาะง่ายเนาะข่อยก็บ่เคยคือกัน
นี่เลยวัดโตวัดตนกันไม่สนิท
เออ
ไป
พากันสิกลับบ้านพากันกดเงินตะพื้นตะพื้นนะ
ใช่ป่ะอันนี้เราก็กด
อ่า
สาวสกอยก็กดบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็บ่มีเงินให้ลองกดเนี่ยนะก็สิว่าบ่เคยกดคือกัน ใส่โทรมือถือเอาเนาะเฮาบ่ต้องใส่บัตร ง่าย
อ้าว งดให้บริการชั่วคราวแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนล่ะเดี๋ยวกูทุบตู้เลย
อ้าว
เออมันถึงขออภัย
หมดแล้วตังค์หมด
เอ้าตังค์หมด
อ้าวขออภัยโอ้ยแสดงว่ามันเนื้อซ้ำนี้
ไป นะ
โอ้ มีแต่พี่นุ่นได้
เอา ไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้กดแล้ว
ไม่ได้กดแล้วไปตู้อื่นซะ
เดี๋ยวค่อยไปกดที่อื่น
แสดงว่ามันเนื้อซ้ำนี้
แต่ละธนาคารมันก็ไม่เหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่แอปแต่ละแอปธนาคาร
เอาไก่สิหอตลาดไทยเลยเนาะ
กสิกรเนี่ยกดง่ายสุด
มาแวะซื้อน้ำกินแล้วก็แวะกดตัง
เหลืออยู่40 บาท ตู้ไม่กด
109 บาทไปเอามา20
นี่ป่ะ
บาท อยู่น้ำ
ป่ะ
แวะแล้วหนึ่งที่
<laughs> แวะอันหนึ่งที่ แวะ
ตลาดไทย
ที่สิ
ไม่คุยนานนะ
ไม่
จะไม่คุยนาน แต่ข่อยกับเป๊ะได้3 ถุงกับอาจารย์ถุงกับเป๊ะได้
น่า
ไปต่อวัด ไป มาแวะ
ไหน
เอาร้านเนาะ ร้านหักกสิกับย่างอยู่บ่อย นั่งรอวะเนี่ย นั่งรอวะเนี่ย เออ ไปเต้เมื่อน้ำกัน เอ้ยอย่ามาบอกแล้ววะ
ไหนของไหนของ
เกิดเป็นนั่งรอเนาะ
นี่ขึ้นนี่เขาลงมาให้
มันอาจสิมีหยังหลายหรอมั้งมีของหลายสิบ่ บ่มีหมองใส่มาหยังหรอก <laughs> เออบ่มีหมองใส่
มันบ่มีหมอง
กองซาสก้อยไม่ได้ยกมือพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยกมือปุ๊บมันมีแต่รับโดดเนาะมันสิแบบว่าหยุดถ่ายด้วยเนาะพี่น้องเด้อบัดสิยกมือบ่าเฮามีการหาคน
นะไป
มาแล้วโอ้มักส่ง มา มาพาชีวิตนี่ ป้าตุ
เบิดเท่านี้แหละ
อู้มักส่ง
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไหนวะ
ไปกินน้ำทางด้วย
เห็นหลานหน่อยสิยัง
หลานแล้วไม่มีตังค์
ไปโอ้เขาเจ้าเปิดเพลงเนาะสาวสกอยสิ
นี่ก็ไม่มีตังค์ไม่ไป
หยุดถ่ายแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพลงมันดังเลย อายเข้ามาเลย
เต็มยังค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
มาแล้วเอ้ย
ได้อยู่
มีตอนนี้เมื่อคนเดียวเหรอร้านเมื่อคนเดียวเอ้ยน้องหมู่บ้านนะน้องหมู่บ้านเมื่อ พ่อแม่มาส่งเอ้ย น้องเด้สาน้องโอ้น้องอยู่นี่น้องน้ำปลา โอ้ เพลงดังพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปหรอก
ครับ
กินเอาว่ายาค่ะ
กินยาแล้วเหรอเออกินยาแก้เมาโดดเดี๋ยวสาวสก้อยสิเว้าให้มันกบเสียงเพลงบ่ว่าเพลงดังเลยบ่ว่าสิกบได้หรือบ่เนาะ ไปเฮาก็สิได้ขึ้นรถเตรียมตัวไปบัดนี้
เอาเลยฮะ
มาสร้างบ้านทาสีอยู่
อ้าวบ๊ายบายแม่เลยติดาบ๊ายบาย
มีแมสบ่แมส บ่มีแมสเนาะ
บ๊ายบายป๊าป๊ากับแม่บ๊ายบาย
เหรอ
ว่าจังเอ้ยสนุกแล้วหรอว่า
เดี๋ยววันที่13ป้าจะกลับ
เนี่ยเดี๋ยวจะมือวันที่13เหรอ
มีแมสบ่
กลับวันที่12หอ13
อ๋อโอเค ไปพ่อแม่พี่น้องฮะ
บ่เขามาไว้ใส่อีนี่แหละ
นั่งได้บ่
นั่งได้
เออบ่มีก็เป็นหยัง
มีแต่คนตัวเล็กๆ
เออเดี๋ยวจะไปซื้อเอา
พ
โอ้ยเนี่ยว่า
อน้องหมู่วานกับแม่กับวันที่13หมู่เฮากลับก่อน
เนี่ย
<laughs> บ๊ายบายป้าเนี่ยบ๊ายบาย <laughs>
รอดูคลิปเด้อ
เดี๋ยวเฮาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ ฮอดใช่แล้วนะพี่ฮอดใช่นะลุง สระบุรี สระบุรีอ๋อฮอดสระบุรี
สระบุรี คอย
เอามาม่าหมู
สระบุรีเนาะแวะกินก๋วยเตี๋ยว มีไผหิวอยู่อ่ะนึกว่ามีแต่หนูหิวแล้วก็แวะ
นะ
บ่จะพี่ก็หิวกัน พี่หิวอยู่อ่ะพี่ พี่บ่หิว <laughs> ลูกนี่ก็บ่หิวอ่ะจาก
หิว
หิวอยู่อ่ะ
หิวหมดแหละ
<laughs> แล้วก็หิวหิวว่าถ้าว่ากินข้าว กินข้าวตั้งแต่บ่าย
ไม่ได้ตังค์เยอะนะ
โมง ชอบดูเขา
แต่
กินข้าวเช้าประมาณ
แต่
เที่ยงหรือว่าบ่ายโมง
คนใส่ เส้นไม่ได้น่ารัก
อู้เสียงดังเลยเด้อเพื่อนพี่น้อง <laughs> รถมาแล้วเสียงดัง
ทีมงานเก่าเจ้าเดิม
<laughs> ทีมงานเก่าเจ้าเดิมลูกอะ
หนูชอบดูแกนะ
เออ
คลิปเลยอ่ะ
นี่ก็ดู
มาม่าน้ำใส
อ่า อืมอีเป็นแต่แสบแถวห้องน้องน้ำตาล
อะไรมาม่า
มาม่า นี่อันนี้ค่ะ อันนี้ของพี่อะไรนะ
เหลือของเที่ย
ของพี่วุ้นเส้น
วุ้นเส้นลูกชิ้นอย่างเดียวไม่หิว
อ่า
คนไม่หิวกินแค่นี้พอ
อ๋อไม่หิว <laughs>
ใส่เลยใส่อะไรก็ใส่อะไร
อ้าว คนหิวก่อนเพื่อนได้ทีหลังใช่ไหมเนี่ย
หิวก่อนเลย
<laughs> เออคนหิวก่อนได้ทีหลัง
หิวก่อนอะไร ทีหลัง ถ้าใส่พริกเยอะ
เออนอเส้นมาม่าเป็นแต่แสบเนาะเดี๋ยวเถอะนาขอสิกินเส้นมาม่า บ่เคยกินเป็นเส้นมาม่าจักเทื่อ มีแต่ว่าหูแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวต้องเส้นมีเส้นเด็กเอ้ยแต่ก็เส้นอันนี้เด้อวุ้นเส้น อย่ากินเยอะได้เด้อ
ฮะ
อย่ากินเยอะได้เด้อ
ไม่หิว
น้ำใส
อ่าค่ะ มาแล้ว
จะกินเยอะได้ไงชามเดียวหน่อย กินไม่เยอะหรอกกินแค่ชามนี้ชามเดียว
เด้อพ่อแม่พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อ สาวสก๋อยปรุงนะ กินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง เอาเซเว่นว่าสิซื้อแนวมากินน่ะแหละแต่ว่าสาวสก๋อยอยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆสดน้ำ อู้ใส่พริก เผ็ดตาบ่พริกใส่ได้เหอะ
มีเยอะได้
<laughs> เออพริกเผ็ดกว่าตั้งใส่ได้เหอะ
กินยังลุงไม่ต้องอยาก ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
อร่อย
แซ่บไหม เยอะได้นี่แซ่บ
ไม่น่าใส่พริกเยอะเลย
พริกเผ็ดหนูก็ว่าอยู่
พริกเผ็ดเนาะ
หนูว่าหนูใส่นิดเดียวแล้วทำไมมันเผ็ด
เสียงดังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดสิให้กินกันก็สิบ่ได้ยินเสียงกินหรอกจะได้ยินแต่เสียงรถ เดี๋ยวสาวสก๋อยขอตัวกินข้าวกันเด้อบัดนี้สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาจบไปแต่
เดี๋ยวเราเจอกันอยู่ฝั่งลาวพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อแต่ละคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย